สวัสดีครับผมเป็นทีมงานมินตันครับ ตอนนี้มินตันไม่อยู่บ้าน คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวก็ไม่อยู่กันหมดทุกคนเลย เรื่องที่มันเกิดก็คือในวันก่อนที่มินตันเขาจะไปถ่าย MV อะครับ ไอกระปุกปีนออกหน้าต่าง และก็หายไปเลย เดินหากันรอบบ้านไม่เจอเชื่อว่าน้องน่าจะออกตอนกลางคืนและหาทางเข้าบ้านไม่ได้ จะตามหาแมวก็ไม่ได้ มันทิ้งงานไม่ได้ครับ ประเด็นก็คือไอกระปุกที่หายไปอะ เมื่อคืนผมก็ลงมาข้างล่าง แล้วมาเคาะกระจกป๊อกป๊อกเฉยๆครับไอกระปุกวิ่งออกมาจากพุ่มหญ้าหน้าบ้านนะครับ วิ่งมาแอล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 โวยวายโวยวายแล้วเอาเท้าตะกายกระจกใหญ่เลย หายไป เกือบ2 วัน อยู่ๆก็โผล่มา ทีนี้ประเด็นคือ ผมอะอยากจะแกล้งน้อง ผมก็เลยบอกมินตันว่าผมไปถามนิติแล้ว นิติยังไม่รู้ ผมบอกมินตันไปว่าคนสวนเห็นซากแมวสีส้มโดนรถชนอยู่ริมถนน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า reaction มินตันกับครอบครัวน้องจะเป็นยังไงครับ อันนี้ผมก็ลงมารอน้องมินตันข้างล่างนะครับ น้องมินตันกับพ่อแม่น้อง ไลน์มาบอกว่าจะมาถึงอีกประมาณ1 ชั่วโมง ผมก็จะทำเป็นแบบ ถือกล้องถ่ายคอนเทนต์กระปุกโดนรถชนตายนะครับ คุณพ่อน้องมินตันกลับมาแล้วครับ
โหแอร์เย็นมาก อัดอยู่แล้วตอนเนี้ย สวัสดีค่ะทุกคนมินตันดิ๊งด่องนะคะ ก็มินตัน เพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลย มินตันมีเรื่องจะบอกค่ะทุกคนคือว่า กระปุกน้องหลุดออกนอกบ้านค่ะ พอดีว่าที่มินตันไม่ได้หาต่ออะเพราะว่า มินตันต้องไปถ่ายงานถ่าย MV ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วคือตื่นเช้ามาแล้วมันต้องไปอ่ะ แล้วน้องก็หายเช้านั้นเลย แล้วแบบไม่มีใครอยู่บ้าน แล้วก็ไม่มีใครแบบว่าอยู่หาได้เลย ทุกคนคะคือ มินตัน จะเล่าไอ้กระปุกให้ฟังนะคะว่า กระปุกมันเป็นแมวยังไง คือมันเป็นแมวในฝันเลยนะ มันเป็นแมวในฝันของมินตันเลยนะ ในฝันในที่นี้คือน้องขี้อ้อน ชอบนอนกับคน อุ้มได้ เล่นได้ ทุกคนดูรูปนี้ดิ คือแบบ มันนอนกับมินตันเหมือนแบบเป็นคนเลยอะห่มผ้าด้วยนะกระปุกเป็นแมวที่แบบชอบห่มผ้า แล้วคือไอ้กะปิก็โลกส่วนตัวสูง นามิก็ เป็นแมวแบบเอาแต่ใจอะไรเงี้ย เล่นน้องอ้อนนะ น้องอ้อนแต่ว่าไม่ค่อยให้แบบว่าไม่ค่อยให้มินตันก่อนแต่ว่า กระปุกเป็นแมวที่ มันรักเรา ต่อไปนี้ก็คง ไม่มีแมวที่พยายาม มานอนกับเราแบบนี้อีกแล้ว
สิ่งหนึ่งที่พี่โกหกแพ้เรื่องหนึ่ง พี่เห็นศพกระปุกแล้ว
เอ้า
ตั้งแต่ตอนเย็น แต่พี่ไม่อยากบอกเพราะว่า เดี๋ยวแพ้ร้อง
ไหนอยู่ไหน
ไม่เขาเก็บไปแล้วไม่ได้นี่ พรุ่งนี้ไม่ต้องตามหา เป็นกระปุกเลย
ไอ้พลอยเป็นคนที่ เล่นกับกระปุกบ่อยมาก มันรอดแค่วันเดียวเองเหรอ แล้วมันตายตรงไหนพาไปดูตรงมันตายก็ได้ มินตันจะมาเล่าความอาภัพของไอ้กระปุกให้ฟังอะ ตอนเด็กๆที่มินตันไปรับมันมาคือน้องป่วยเป็นไวรัสโคโรนาแมวนะคะซึ่งไม่ใช่โคโรนานะเป็นโคโรนาแมวของแมวเนี่ยคือก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องท้อง เรื่องแบบท้องแบบท้องเสียท้องไม่ดีแบบท้องติดเชื้ออะไรเงี้ยคือพ่อแม่ญาติพี่น้องมันอะแบบตายหมดเลยมันเป็นตัวเดียวที่แบบเหลือรอดชีวิต มันเป็นแมวตัวเดียวที่อยากมีชีวิตแล้วมินตันก็ไปรับมันมาเลี้ยง แล้วก็พาไป หาหมอ และนี่คือครั้งแรกที่เราเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมินตันขึ้นภาพให้ดูดีกว่าจะได้ดูชัดๆ
โอเค โอเค เดี๋ยวไปอยู่บ้านกันเนาะ หนูจะไม่ผอมแล้ว
แม่ดูดิตอนมันเด็กๆอะ ตัวเล็กนิดหนึ่ง มินตันจะดูแลนามิให้เหมือนเจ้าหญิงคูณ2คูณ10เลย อย่าตบหน้าแม่ก็พอนะ นามิหนูทำไมไม่คุยกับแม่เลย โอ๊ยดูดิมันได้อุ้มแป๊บเดียว โอ้ยอุ้มหน่อย เขา กระปุกไปไหนมา หนูไปไหนมา มันตกใจเสียงร้องไห้ มันตกใจ มันตกใจ เนี่ยมันเป็นแมวโลกอ่ะ ไม่ไปเจอมันอยู่ที่ไหน
เซอร์ไพรส์
ไม่ไปเจอมันอยู่ที่ไหน
เซอร์ไพรส์
อ๋อ
คอนเทนต์วันนี้เป็นยังไงบ้างมินตันผมคิดคอนเทนต์ให้มินตันครับ
ไม่ต้องเลย ไล่แกออก ไปเลยไล่ออกอะไรเล่นใหญ่เกิน
ตากล้องเล่มทั้งบ้านเลย
ออกไป ไม่ให้เงินเดือนด้วยเดือนเนี้ย หักคอยร้องไห้จากที่ง่วงๆกับมันนอนในรถมา ตื่นเลย บ๊ายบาย